อัปเดตเจอควีนลิเซียมาร่างภูริซที่สนามบินต่อที่มาเก๊า ส่วนโรเซ่เฉิดฉายพรมแดงเมืองคานส์ festivals 2023 สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวเล็กๆน้อยๆกันบ้างค่ะ หลังจากที่น้องลิซ่าแห่ง BLACKPINK นะคะ เพิ่งจะจบภารกิจในฐานะ GBA แบรนด์บุการีเครื่องเพชรหรูหราแห่งอิตาลีไปค่ะ เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา ล่าสุดแฟนๆเจอน้องนะคะ และทีมงานที่สนามบินค่ะ น่าจะถึงมาเก๊าแล้ว เพื่อ world tour การแสดงคอนเสิร์ต Born Pink ต่อนะคะ ซึ่งก็แปลงร่างลุคภูริซนะคะ กับความใส่เสื้อยืดสีเทา oversize เสื้อ Celine นะคะ สีดำตัวโปรด หมวกแก๊ป กางเกงขายาวสีดำ รองเท้าผ้าใบ มีถือกระเป๋าใบใหญ่สีดำค่ะ ซึ่งแฟนๆ ต่างก็ถ่ายคลิปและวิดีโอมาได้ค่ะ โดยไม่มีการรุมหรือใกล้ชิดตัวน้องแต่อย่างใดค่ะ ก็มาถึงมาเก๊าโดยสวัสดิภาพ แฟนๆ ต่างก็บอกว่า ลิซ่าลุคเจ้าหญิงสวยออร่าพุ่งที่อิตาลี สู่ลุคภูริซแมนๆคุยกัน ผ่านทุกลุค ปรับไลฟ์สไตล์ได้ เปลี่ยนโหมดอย่างไว โดยคอนที่มาเก๊านะคะ จะมีขึ้นในวันที่ 20 และ 21 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ในส่วนของสมาชิกก็น่าจะทยอยกันมานะคะ และสุดท้ายค่ะน้องโรเซ่ก็ได้เฉิดฉายเข้าร่วมงานคานส์ฟิล์มเฟสติวัลครั้งที่ 76 ในวันที่ 17 พฤษภาคมตามเวลาท้องถิ่น ลุคเดรสยาวสีดำหรูหราเปล่งประกายสุดๆ ชุดเก๋ไก๋นะคะ มีความรวบผมมวยต่ำนะคะ ซึ่งก็มีผมหน้าม้านิดนึง ซึ่งน้องก็ได้รับความสนใจหนักมากค่ะ จากสื่อลั่นชัตเตอร์ยิงแฟลชกันรัวจัดค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ